รู้หรือเปล่า งาน อาร์ ดี ซี สองพันสิบสาม ช่วยสร้างบุคลากรในวงการหุ่นยนต์ เพื่อพัฒนาประเทศให้พร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ที่ผมได้เข้ามาร่วมเพราะว่ามีอาจารย์ทางภาควิชาได้แนะนำมาครับและสำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆก็มีการแข่งขันคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคต่างๆครับผมเทคนิคและประสบการณ์ที่ได้รับจากค่ายนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบว่าหุ่นยนต์เราควรจะเป็นแบบไหนในช่วงเวลาที่กำหนดสั้นๆและในอุปกรณ์ที่ทางทีมงานได้จัดสรรมาให้ครับผมการแข่งขันครั้งนี้นะครับสอนอะไรได้หลายอย่างครับเช่นเรื่องความสามัคคีในหมู่คณะเรื่องสมาธิความเข้มแข็งของจิตใจของเราครับผมสำหรับเรื่องการเตรียมตัวไปแข่งขันที่บราซิลนั้นตอนนี้หุ่นยนต์ของเราออกแบบมาเพื่อทำภารกิจสั้นๆเรื่องความแข็งแรงอาจจะไม่แข็งแรงมากพอที่จะทำภารกิจที่ยากขึ้นกว่านี้หรือว่าต้องใช้เวลานานกว่านี้ครับเราก็อาจจะปรับปรุงเรื่องความแม่นยำในการออกแบบเพื่อให้หุ่นมีความแข็งแรงและมีความเที่ยงตรงมากขึ้นครับผม
ปัจจุบันหุ่นยนต์เข้ามามีบทบาทในระบบอุตสาหกรรม และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมากขึ้นนะครับ ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ MTEC และเครือข่ายสถาบันการศึกษาต่างๆ จึงร่วมกันจัดการแข่งขันออกแบบและสร้างหุ่นยนต์แห่งประเทศไทยครั้งที่ หก หรือ อาร์ ดี ซี สองพันสิบสาม ภายใต้โจทย์การแข่งขันเกี่ยวกับบริการด้านโลจิสติกส์ เพื่อคัดเลือกตัวแทนเยาวชนไทยไปแข่งขันออกแบบและสร้างหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ ไอ ดี ซี Robocon สองพันสิบสาม ที่ประเทศบราซิลครับ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะ ความคิด และเทคนิคต่างๆในการสร้างหุ่นยนต์ และนำเอาประสบการณ์จากการแข่งขันไปต่อยอดพัฒนาหุ่นยนต์ต้นแบบ เพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ และเพื่อเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยครับ สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิดสร้างโอกาสธุรกิจไทย